สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ปี หกแปด นะครับ วันนี้ก็สายๆนะครับเนาะ เที่ยงเที่ยงของวัน พุธนะครับ วันพุธ คลิปนี้จะวางแนวทางของลาวพัฒนานะครับ ให้ เอฟ ซี ทางช่องครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางเหมือนเดิม หลังจากช่วงสายๆลงแนวทางของ ฮานอยไปแล้วนะครับ ขอฮานอยก็เข้าไปรับชมรับฟังได้นะครับเนาะ ถ้ามีตัวชอบก็จัดไปนะครับเนาะ ถ้ามีตัวชอบ ไม่มีตัวชอบก็ข้ามไปนะครับ ก็จบความบันเทิงเหมือนเดิม คลิปนี้เป็นของลาวพัฒนานะครับ หรือว่าตำลาวที่หลายคนเรียกกันนะครับเนาะ บางคนก็จัดตำลาวอย่างเดียวนะครับ บางคนก็ฮานอยอย่างเดียว บางคนก็รัฐบาลอย่างเดียวนะครับเนาะ เราแต่ชอบนะครับเนาะ เราแต่ชอบ ส่วนบ่าวสารคามได้หมดนะครับเนาะ ชอบ คนชอบเสี่ยงดวงนะครับเนาะ คนชอบเสี่ยงโชค ก็ให้เป็นแนวทางนะครับเนาะ ไม่ว่าจะเป็นนอยลาวไทยนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเนาะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุด มีถูกมีผิดคละเคล้ากันไปเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ ไม่มีใครสามารถให้แนวทางถูกได้ทุกวันนะครับเนาะ เป็นไปไม่ได้นะครับเนาะ ถูกผิดคละเคล้ากันไปเหมือนเดิม เช่นเคย ถ้ามีใครบอกว่าให้แนวทางถูกทุกวันจะไปเชื่อนะครับเนาะ อย่าไปเชื่อ ถูกผิดคละเคล้ากันไปนะครับเนาะ วันนี้ผิดวันหน้าเราก็ว่ากันใหม่ คนชอบเสี่ยงดวงนะครับเนาะ คนชอบเสี่ยงโชค วันนี้ก็ไม่ได้อัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็คลิปพาน้องนนท์มา เที่ยวนะครับเนาะ เหมือนเดิม ที่หนองประจักษ์อุดรนะครับเนาะ ปั่นจักรยานออกกำลังกายเสร็จก็ กดกลับบ้านคอยอาหารปลาอาหารนกเหมือนเดิมนะครับ เหมือนทุกครั้งทุกคลิปนะครับเนาะ ไปไหนก็ให้แต่อาหารปลาครับเนาะ ไปสวนบางกระเจ้าก็ให้อาหารปลา ไปสวนสุขภาพรัฐหลวงก็ให้อาหารปลานะครับเนาะ ส่วนใหญ่สวน สวนสาธารณะส่วนใหญ่จะมีปลา มีนกเยอะนะครับเนาะ ก็ให้อาหารกันไป ให้อาหารนกอาหารปลาก็เป็นการทำบุญชนิดหนึ่งนะครับเนาะ ให้เขาอิ่มท้องก็เป็นการทำบุญอีกรูปแบบหนึ่งต่อชีวิตเขานะครับ ก็ สบายๆนะครับเนาะ ถือสบายมาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม เน้นไปที่แนวทางนะครับ ก่อนอื่นดูผลเมื่อวัน จันทร์ที่ผ่านมาก่อนนะครับเนาะ ลาวพัฒนา เลขหกตัวมีเจ็ดสาม สองแปด แล้วก็เก้าเจ็ดนะครับ เจ็ดสาม สองแปด เก้าเจ็ด สองตัวล่างก็คือชุดสองแปดนะครับ สองตัวล่าง สองตัวบนก็คือเก้าเจ็ดนะครับ สามตัวบนก็แปด เก้าเจ็ด สองแปด กับเก้าเจ็ดนะครับ สองแปดกับเก้าเจ็ด สองแปดแล้วก็ได้แปดสองตัวกับตัวเน้นเลยนะครับเนาะเต็มเต็มเลย เอาคืนตัวเน้นเลยนะครับ เก้าเจ็ดก็ได้ไปอีกเด้งหนึ่งครับเนาะ ได้ทั้งบนทั้งล่างครับเนาะฟุกมาก บอกสลัมให้เด่นแปดรองเก้านะครับ จับคู่ก็แปดศูนย์แปดสองก็เข้าแปดสอง ตัวเน้นเลยเน้นให้แปด สองนะครับ ส่วนรองเก้าก็เข้าเก้าเจ็ดนะครับเต็มๆทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ ใครตามก็ดีใจด้วยนะครับใครตามใครไม่ตามก็ชมเพื่อความบันเทิงเหมือนเดิมนะครับเนาะ สำหรับ แนวทางลาวพัฒนานะครับเนาะ ใครชอบใครจัดนะครับใครขัดก็ผ่านเหมือนเดิม ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ หรือเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นๆสำนักอื่นๆก็ได้นะครับเนาะมีอาจารย์เก่งๆเยอะแยะมากมายให้เปรียบเทียบครับเนาะ เป็นของขวัญเป็นกำไรนะครับเนาะ เปรียบเทียบกันดูว่าใกล้เคียงกันไหมชนกันไหม ตัวไหนน่าลงทุนก็หาข้อมูลไปนะครับเนาะหาข้อมูลไป เปรียบเทียบถ้าชอบก็จัดนะครับเนาะ ถ้าขัดก็ผ่านเหมือนเดิม ก็วันนี้มีแนวทางให้ มีแนวทางให้เหมือนเดิมนะครับเนาะสำหรับลาวพัฒนานะครับ ก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับใครสะดวกใคร ซื้อติดสองตัวนี้ไว้มีลุ้นค่อนข้างมีลุ้นแน่นอนครับเนาะ เหมือนเดิม งวดที่แล้วฟุกมากนะครับเราได้ทั้งบนทั้งล่างเลย แตกบนแตกล่างเลยตัวเน้นด้วยนะครับเอาคืน เต็มๆเลยวันนี้จะเป็นยังไงลุ้นไปด้วยกันนะครับเนาะ ก็เหมือนเดิมนะครับเด่นหกเด่นห้าซื้อให้ติดสองตัวนี้ไว้นะครับเนาะ ค่อนข้างมั่นใจว่ามีเสียวมีลุ้นแน่นอนนะครับเด่นหกเด่นห้านะครับ จับคู่นะครับถ้าหกมาก็หกศูนย์หกเจ็ด หกแปดหกเก้านะครับ ห้าศูนย์ห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเก้า ทวนอีกครั้งนะครับ วันนี้เด่นหกเด่นห้าจับคู่ก็ห้าหกศูนย์หกเจ็ด หกแปดหกเก้า ห้าศูนย์ห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเก้านะครับเนาะ แปดคู่นี้ให้เน้นไปที่หกแปดหกเก้าแล้วก็ห้าเก้านะครับ หกแปดหกเก้าห้าเก้า เน้นให้สามคู่นี้นะครับเนาะ เป็นยังไง จันทร์ที่แล้วเรา ฟุกเข้าไป ทั้งบนทั้งล่าง พุธนี้จะเป็นยังไงลุ้นไปด้วยกันนะครับ ที่เข้าต่อเนื่องไหม สองทุ่มรู้เรื่องครับเนาะสองทุ่มครึ่งโดยประมาณรู้เรื่อง ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับมีลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิม ก็มีศูนย์หกแปด ศูนย์หกเก้า หนึ่งห้าเก ก้า หนึ่งห้าแปดนะครับ สี่ชุด ชุดสามตัวมีสี่ชุดนะครับเนาะ ก็สี่ชุดนี้ก็ให้เน้นไปที่ ศูนย์หกแปด ศูนย์หกเก้านะครับ แล้วก็หนึ่งห้าเก้านะครับเนาะชอบที่สุดก็สามชุดนี้ ก็ส่วนหลักร้อยใครชอบศูนย์ก็เอาศูนย์ใส่ทั้งสี่ชุดก็ได้นะครับเนาะ ใครชอบหนึ่งก็หนึ่งถึงสี่ชุดได้เลย หรือไม่ก็ชอบตัวอื่นก็เอามาจับใส่ได้นะครับถ้าบ่าวสามหาหลักร้อยไม่แม่นนะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ครบถ้วนนะครับสำหรับแนวทาง ลาวพัฒนาวันนี้นะครับเนาะรอบสองทุ่ม ลุ้นกันครับเนาะหลังจากลุ้นฮานอยเสร็จก็ต่อที่ลาวพัฒนาได้เลยศึกเล็กนะครับศึกเงินร้อยเงินพันค่าเวลานะครับเนาะ รอศึกใหญ่ศึกเงินแสนที่หลายคนรอคอยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับท้ายคลิป สำหรับคนงบน้อยนะครับเนาะคนงบน้อย ก็ตัวนี้นะครับที่ผมเน้นให้เผื่อมันฟุกเข้าเหมือนเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับเนาะ หกแปดหกเก้าแล้วก็ห้าเก้านะครับเนาะ หกแปดหกเก้าห้าเก้า สามคู่นี้นะครับจัดไปนะครับเนาะ หรือถ้าชอบที่ผมเน้นให้คุณก็เลือกคู่อื่นได้เลยนะครับนอกเหนือจากหกแปด หกเก้า ห้าเก้าก็เลือกคู่อื่นได้เลย ถ้าบ่าวสารคามเน้นไม่แม่นก็เลือกเอาได้เลยนะครับ หรือว่าไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้ก็หาอะไรมาจับเองก็ได้ครับเนาะมาติดหกติดห้าไว้นะครับเนาะ ติดหกติดห้าไว้ ค่อนข้างมั่นใจว่ามีลุ้นแน่นอนถ้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเนาะถ้าเป็นไปตามสูตร น่าจะมีลุ้นแน่นอนติดสองตัวนี้ไว้คือติดหกติดห้านะครับ ติดหกติดห้าเรียกเด่น ติดหกติดห้าหรือเจ็ดจะมาอีกก็ลุ้นไปเลยครับเนาะเจ็ดเดินดีมากนะครับถ้าย้อนหลังไปสามงวดที่ผ่านมาไม่ไม่นับงวดที่แล้วนะครับเนาะ เจ็ดเดินดีมากสี่งวดซ้อนครับเนาะจะไม่ผิด สี่งวดซ้อน เจ็ดอะไรมั่งไม่รู้ครับจนลืมครับเนาะเยอะเกิน เจ็ดเดินดีมาก ทั้งทั้งเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดทั้งทั้งเจ็ดเจ็ดนะครับเนาะวนไปวนมา จนงงครับเนาะเจ็ดงงในดง งงในดงลาวพัฒนาเลยนะครับเนาะ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเนาะเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ